สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทางพักยก 77 หากใครสนใจไปดูกันได้นะครับไปดูเลยดีกว่าครับ3ทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับตี 3ตรงคืนนี้นะครับให้เชียร์ทีมอย่างแอสตันวิลล่าทีมอันดับที่3ของศึกพรีเมียร์ลีกไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านครับเจอทีมบ๊วยของตารางอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างวิลล่าครับ6นัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับชนะคู่แข่งไป4นัดเสมอไป2ไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับแล้วสถิติสุดโหดของพวกเขานะครับนั่นก็คือสถิติการเล่นในบ้านในเกมพรีเมียร์ลีกครับชนะคู่แข่งรวด15เกมติดต่อกันนะครับตอนนี้ความมั่นใจสุดๆนะครับวันนี้ตัวหลักๆครับลงเล่นกันก็จะมีนักเตะอย่างเอมี่มาร์ติเนสครับคอนซาเดียโก้คาร์ลอสครับแมตตี้แคสครับแล้วก็ลูกาดีนจะเป็นเกมรับนะครับส่วนเกมด้านกลางครับจะเป็นดักลัสดุยจับคู่กับจอห์นแม็กกินนะครับปีก2ข้างจาคอบแรมซี่กับเลออนไบลี่แล้วก็หน้าคู่ครับออลลี่วัตกินกับมูซาเดบี้คู่นี้ประสานงานลงตัวสุดๆเลยครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับซึ่ง6นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง4เกมด้วยกันนะครับและสถิติในการออกไปเยือน6เกมหลังสุดครับไม่ชนะเลยแม้แต่เกมเดียวครับเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปถึง5เกมครับเป็นทีมที่ฟอร์มการเล่นโคตรเน่าเกมรับเสียประตูง่ายเชื่อว่าเกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับทีมอย่างวิลล่าครับเปิดบ้านน่าจะชนะเกินกว่า2ประตูขึ้นไปนะครับ มาถึงคู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตี 2:45 นาทีนะครับให้เชียร์ทีมอย่าง AC มิลานไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างซาแลนิตาน่าทีมบ๊วยของศึกเซเรียอิตาลีณเวลานี้นะครับสำหรับทีมอย่างมิลานครับฟอร์มการเล่นช่วงหลังนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาแล้วนะครับ6นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะไป4แล้วก็แพ้ไป2นะครับตัวหลักๆในวันนี้ที่จะลงเล่นนะครับจะนำทัพโดยคริสเตียนพูลิซิชนะครับโอลิเวียชิรูราเฟลเลอาครับจะเป็น3ประสานในเกมรุกมิดฟิลด์แดนกลางครับก็จะมีทางไรเนอร์นะครับมูซ่าแล้วก็ลูเบนลอฟตัสชีครับส่วนเกมรับครับก็จะเป็นเตโอเอนองเดสครับโทโมริซิมงเคียแล้วก็คาราเบียนะครับส่วนผู้รักษาประตูเป็นไมค์เมนยองครับชุดนี้ก็ถือว่าลงตัวแล้วครับวันนี้นะครับยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างซาแลนิตาน่าซึ่ง6นัดหลังสุดในการลงเล่นเกมเซเรตาลีครับชนะคู่แข่งไปแค่เกมเดียวครับเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปถึง4เกมครับฟอร์มแบบนี้คงต้านเอซีมิลานลำบากครับ Head to Head ครับคู่นี้เจนมานะครับ6เกมหลังสุดนะครับปรากฏว่ามิลานไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวครับชนะไป4เสมอไป2ครับวันนี้มิลานเองก็ต้องการ3แต้มนะครับในการทำแต้มไล่จี้ทีมจ่าฝูงอย่างอินเตอร์มิลานครับก็เชื่อว่าเกมนี้จะเก็บ3แต้มได้แล้วก็จะเป็นการชนะมากกว่า1ประตูขึ้นไปครับเชียร์มิลานไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตี 1ตรงนะครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับให้เชียร์ทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไปได้เลยนะครับวันนี้นะครับจะเจอทีมอย่างฟลูมิเนนเซ่นะครับทีมแชมป์โคปาลิเบอร์ตาโดเรสครับนะครับจากอเมริกาใต้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับทีมอย่างแมนซิตี้4นัดหลังสุดในการลงเล่นฟอร์มการเล่นนี้ก็กลับมาแล้วนะครับชนะคู่แข่งไป3นัดเสมอไป1นะครับตัวหลักๆในวันนี้ของแมนซิตี้ครับจะนำทัพโดยเอเดสันนะครับเกมรับก็จะมียอสโกกวาดิโอนะครับรูเบนดีอาร์สจอห์นสโตนแล้วก็คลายวอลเกอร์นะครับส่วนคู่มิดฟิลด์แดนกลางครับใช้เป็นโรดรี้จับคู่กับมาเตโอโควาซิชครับแผงเกมรุกนะครับก็จะเป็นแจ็คกีลิชครับเบร์นาโดซินวาฟิลโฟเดนแล้วก็จูเลียนอาวาเลสครับชุดนี้ก็ถือว่าผลงานก็โอเคแล้วครับ วันนี้นะครับเจอทีมอย่างฟลูมิเนนเซ่ซึ่ง 3 นัดหลังสุดในการลงเล่นฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะไป 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมนี้นำทัพโดยมาเซโลนะครับคู่นี้นะครับแน่นอนครับด้วยเรื่องมาตรฐานชื่อชั้นครับแมนซิตี้เป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่คือครั้งแรกของพวกเขาด้วยนะครับที่จะมีโอกาสในการสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์สโมสรโลกดังนั้นเกมนี้นะครับผมเชื่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วก็ลูกทีมจะเน้นสุดๆซึ่งแน่นอนแหละครับเวลาที่แมนซิตี้เน้นสุดๆพวกเขาก็มักจะประสบความสำเร็จครับดังนั้นเกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับทีมอย่างแมนซิตี้ครับเชื่อว่าเกมนี้ชนะแน่และจะเป็นการชนะมากกว่า2ประตูขึ้นไปครับเชียร์เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไปได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ย้ำอีกทีนะครับตี 3ตรงเกมพรีเมียร์ลีกครับเชียร์แอสตันวิลล่าครับตี 2:45 เชียร์มิลานครับในเซเรียอิตาลีและชิงแชมป์สโมสรโลกในเวลาตี 1เชียร์แมนซิตี้ไปได้เลยครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ